สวัสดีครับ พี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเช่นเคยนะครับ ก็อากาศก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็มากับเจ้าเสียงใหญ่นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะหมานไหมนะครับ ก็ไม่มีที่ใส่นะครับ พี่น้อง ก็เลยใส่ตรงนี้นะครับ ตรงพุ่มนี้ครับ ต้นมะหว้านะครับผม ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ และ FC ทุกท่านครับ และอาจารย์ทุกท่านนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอไปที่พักก่อนนะครับ เพื่อหมานนะครับ พี่น้อง วันนี้ ก็มาลองดูนะครับ ก็มีคนบอกว่านกแถวนี้เยอะนะครับ ก็เลยมาดูนะครับผม ก็มีอยู่นะครับ บินขึ้นอยู่นะครับ มาบ้านป่าม่วงนะครับ วันนี้ป่าม่วงนะครับ เขตอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม ก็รอดูนะครับว่าจะหมานไหมนะครับ วันนี้ ครับ ก็อยู่ไกลพอประมาณอยู่นะครับผม ก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ก็ลองเอาไอ้เจ้าเสียงใหญ่มาไล่ดูนะครับ เพราะว่าเป็นนกฝึกนะครับ นกฝึกนะครับ เพิ่งได้นกไม่กี่ตัวเองนะครับผม ก็เลยเอามาไล่ฝึกใหม่นะครับ เผื่อมันเข้าฟอร์มนะครับ ถ้าเข้าฟอร์มก็โอเคแล้วครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ขันเลยครับ โอ้ เอามาไล่ใหม่นี่มันก็คงจะแย่อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีนกป่าผมว่าจะขันช้านะครับ ถ้ามีนกป่าก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับ ก็รอดูนะครับ เผื่อหมานนะครับวันนี้ เหยี่ยวก็มีนะพี่น้อง เหยี่ยวนะครับ ดูนะครับ เหยี่ยวครับ ไปแล้วครับ เหยี่ยวครับ โน่นนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้ เยอะเลยครับ มีแต่เสียงเหยี่ยวครับพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันจะขันไหมนะครับ นกอะ โอ้ ตอนใส่ที่แรกไม่มีนะครับ ตอนนี้มีมาเลยครับ ก็รอดูนะครับ เผื่อมันหมานก็คงจะขันเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ไกลอยู่นะครับ แต่เสียงมันก็ไปถึงนะครับ ไอ้เหยี่ยวนะครับผม นี่ไงครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เฮ้ย หนักใจหน่อยนะครับ พี่น้อง กลัวนกไม่ขันนะครับ ครับ พี่น้อง นกต่อเขาขันแล้วนะครับ ขันแล้วนะครับ นกป่าเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขันแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ นี่ครับ มันก็อยู่ไกลพอประมาณนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ นกบ้านนะครับ ครับ ก็ขันโยนอยู่ครับ รอดูนะครับว่าจะหมานไหมนะครับ เจ้าเสียงใหญ่นะครับ วันนี้มาไล่นะครับ เพราะว่าเป็นนกฝึกเราต้องมาไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่งได้นกไม่กี่ตัวนะครับ สองสามตัวเองนะครับ ก็มีคารมอยู่นะครับ เจ้าเสียงใหญ่นะครับ รอดูครับว่าจะหมานไหมนะครับ วันนี้ ครับ นกบ้านเขาเรียกอยู่นะครับ พี่น้อง ก็เรียกอยู่ครับ นี่ครับ เรียกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนนะครับ นี่นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ เผื่อหมานนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ คุณพ่อเย็นก็ติดภารกิจนะครับ ก็ไม่ได้มานะครับ อาจารย์ตู้ก็ไม่ได้มาเหมือนกันครับ โอ้ ครับ เรียกแล้วก็เงียบไปนะครับ ก็เห็นนกบินมาอยู่นะครับ สองตัวนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็นกบ้านเขาเรียกนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกันไหมนะครับ แต่ก็มีคนมาเก็บเห็ดนะครับพี่น้อง โอ้ย ไม่รู้ว่าจะหมานไหมนะครับ ก็เรียกอยู่ครับ เหมือนกับนกอยู่ด้วยกันนะครับ พี่น้อง รอดูนะครับ คนก็มาเก็บเห็ดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานไหมนะครับ นกหยุดนานๆ ผมก็จะไปดูนะครับ เผื่อมันติดนะครับ ติดแล้วถ้าเราไม่ไปเอาออกมันก็เผื่อนกกระปูดกระเหยี่ยวนะครับ มาเจอนะครับ เราก็แย่นะครับ ทั้งนกต่อนะครับ พี่น้อง ก็มันเงียบอีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมจะไปดูนะครับผม ครับพี่น้อง คนมาหาเห็ดนะครับ โน่นนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ ไม่รู้ว่าจะหมานไหมนะครับวันนี้ โน่นนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ย ว่าจะไปดูนกนะครับผม มันเงียบไปนาน ไม่รู้ว่าตัวอะไร นกอะไรนะครับ เข้าข้างล่างนะครับ เป็นน่าสงสัยนะครับผม ครับ ก็เดินมาดูนะครับ นกมันหยุดนานนะครับ เผื่อมีอะไรเข้ามันนะครับ มันจะแก้ไม่ทันนะครับ พี่น้อง ดูว่ามีอะไร โอ้ นกกาเวาก็ออกไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ โอ้ย เนี่ยลั่นนะครับ แต่ไม่มีอะไรนะครับ พี่น้อง ดูนะครับ โอ้ย ไม่รู้ว่านกอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ ลั่นเลยนะครับ ครับ ก็ไปดูมาแล้วนะครับ ก็เพนียดลั่นนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ขนนกก็หลุดไปเส้นสองเส้นนะครับ แต่ที่บินออกจากต้นก็คือ <laughs> นกกาเวานะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นนกกาเวานะครับ เพราะว่ามันบินออกจากต้นนะครับ เพนียดก็ลั่นนะครับ โอ้ นกใหม่ด้วยนะครับ นกเพิ่งฝึกนะครับ โดนอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะขันต่อไหมนะครับ รอดูนะครับ ว่าจะขันต่ออีกไหมนะครับ ถ้าไม่ขันผมก็คงจะยอมแล้วครับ เอาไว้เป็นวันหน้านะครับ ก็รอดูก่อนครับผม เผื่อมันจะเอานะครับ เอาก็คงจะได้เล่นต่อไปนะครับผม พี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับ ไปเก็บนกลงนะครับ นกก็ไม่ค่อยขันนะครับผม ก็จะย้ายไปหมายใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอ้า เพนียดก็ลั่นครับ ดูก่อนนะครับ โอ้ย พี่น้อง นกอะไรครับ ดูก่อนนะครับ โอ้ย นกกาเวาครับ โอ้ย เอาแล้วพี่น้อง หมานนกกาเวาวันนี้ มารอไปหมายใหม่นะครับ โอ้ ตัวมาเริ่มเลยครับ ดูครับ โอ้ย เอา ย้ายไปที่ใหม่นะครับ ก็จะปล่อยมันคืนธรรมชาติไปนะครับผม ครับ ก็ย้ายมาหมายใหม่นะครับ หลังจากไอ้เจ้าเสียงใหญ่นกฝึกนะครับ ไปถูกนกกาเวานะครับ มาไม่รู้ว่าจะขันไหมนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นนกฝึกนะครับ เขาอาจจะกลัวก็ได้นะครับ ก็จะลองดูนะครับ เผื่อไม่ขันก็คงจะได้กลับบ้านแล้วครับ ก็ถ้าไม่ขันก็คงจะไม่หมานนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไปที่พักนะครับผม ครับ พี่น้องไม่เล่นจริงๆ นะครับ วันนี้ก็คงจะกลัวนะครับ เพราะว่าโดนนกกาเวามานะครับ ก็คงจะกลัวจริงๆ นะครับ เพราะว่าใส่ไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ประมาณ 30-40 นาทีได้นะครับ ไม่ขันไม่เล่นเลยนะครับ ก็คงจะเอาลงนะครับ กลับบ้านนะครับผม ขออนุญาตไปเก็บลงก่อนนะครับ ก็เก็บลงมาแล้วนะครับ เก็บลงมาแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ ทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่านกไม่เล่นนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ